Whoa, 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 I'll be
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ กับในช่วงเวลาของคุณรอคอยครับ กับศิลปิน AF สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เวลากันแล้วนะครับ วันนี้กับสองท่านเลยเทมกับบีมนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วทั้งคู่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมทั้งสองท่านเลยนะครับ เป็นศิลปินที่เอ่อ AF สิบ นะครับ
ครับผม
ที่มา Phonein สดๆกับเรานะครับ กับ Happy Time พิษณุโลกเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันเลยดีกว่าทั้งสองท่านเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเทม AF สิบ นะครับ
สวัสดีครับบีม ทู AF สิบ ครับ
ครับผมแล้วในวันนี้มา Phonein กันมีอ่า Single ไหนมาฝากกันบ้าง หรือว่าอยากจะให้ฝากกันเพลงที่อยู่ในช่วงเวลานี้ที่โปรโมทเลยครับ
ครับผมก็ของเทมก่อนนะครับเอ่อเทมมี Single มาฝากอันแรกของเทมนะครับชื่อว่า You'll Never Be Alone ครับผม
ครับผม
เพลงนี้ก็เป็นเอ่อออกสไตล์ฮิปฮอปป๊อปป๊อปครับผมความหมายก็คือเหมือนกับเราเราเราบอกเอ่อผู้หญิงพิเศษของเราว่าเขาจะไม่มีวันเหงาครับเราจะอยู่กับเขาไปตลอดครับผม
ครับผมกับ ดูแบบเทรนมากๆเลยครับสำหรับเพลงนี้นะครับ แล้วก็ดูดูแววแล้วมีเอ่อจะมี Single ต่อไปไหมครับสำหรับเทมครับ
มีอะไรนะครับ
Single ต่อไป
อ๋อ Single ต่อไปเอ่อยังยังยังไม่มีครับผมแต่ว่าอ่าอันอันอันต้องพยายามขายนี้ให้ออกกันครับ
เขาเขาเรียกว่าโปรโมทแล้วก็ผลักดันใช่ไหมใช่ไหมอ่า ให้ Single นี้บอกว่าดังๆ แล้วก็ยอดทะลุก่อนอะไรประมาณนี้
ครับผม
ครับผม
อ๋อได้เลยได้เลย เดี๋ยวร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องเข้าไปอยู่ใน twenty Happy Time Music Chart ประจำสัปดาห์แน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับบีมบ้างนะครับ มีงานเพลงชื่อว่าอะไรมาโปรโมทกันวันนี้
ครับสำหรับบีมนะครับก็เป็น Single แรกในชีวิตของบีมเลยครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับเป็นแนว
ครับผม
pop dance ครับผมความหมายของเพลงก็เป็นเกี่ยวกับเหมือนว่าผู้ชายกับผู้หญิงง้องอนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนว่าผู้หญิงมามาง้อเหมือนว่าผู้หญิงทำผิดมาแล้วครับมาง้อขอคืนดีผู้ชายแล้วผู้ชายก็เหมือนว่าให้คืนดีด้วยครับเพราะว่าเป็นคนแบบปากเขาเรียกว่าอะไรอะปากปากแบบโกรธง่ายหายเร็วอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนว่าคืนดีวันนี้นะแต่พรุ่งนี้ก็จะไม่คืนดีก็เหมือนว่าพรุ่งนี้จะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีมีของงานเพลงเข้ามาด้วยนะ ตอนแรกเปิดเปิดให้เป็นออเดิร์ฟก่อนในช่วงของก่อนเที่ยงนะครับ มีขอเข้ามาด้วยสำหรับ Single นี้นะครับ รวมไปถึงช่วงวันเสาร์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรโมทก่อนล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะมี Phonein นะครับ ของงานจากเทมนี่ก็ก็ได้รับกระแสมาแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเปิดในทุกช่วงเพื่อให้ติดตามนะครับ
ผม
กับแฟนคลับแฟนเพลงของ Happy Time พิษณุโลกนะครับ เคยมาเที่ยวพิษณุโลกกันบ้างไหมครับเนี่ย
ขอ
เอ่อ
ของของบีมของบีมเคยเคยไปแข่งมากกว่านะครับเพราะว่าตอนก่อนบีมเป็นนักกีฬามาก่อนครับก็เคยไปแบบไปเที่ยวแล้วก็ไปแข่งที่พิษณุโลกครับผม
อ๋อเห็นได้ข่าวว่านอกจากเป็นนักกีฬาแล้วยังเป็นว่าที่สัตวแพทย์มเชียงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
แม่แน่นอนจริงๆครับตอนนี้เขาเรียกว่ามาตามความฝันกันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเหมือนว่าได้รับโอกาสจากบ้าน
เออ
True Academy Fantasia ครับผม
ครับแต่ว่าเทมนี้ก็ไม่เบานะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่า หนุ่มนักเรียนนอกนี่ซะอย่างนั้น
ครับผม <laughs>
<laughs> แล้วมาอยู่ที่เมืองไทยนี้นานยังครับ
ผมเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณปีครึ่งครับผม
อ๋อก็เลยแบบว่าลองมาเอ่อสมัครดูแล้วก็แบบต้องทำให้ได้เลยประมาณนี้ป่ะ
ก็คือคือสัญญากับพ่อแม่ว่าว่าจะมาเมืองไทยมาพยายามทำอะไรให้ได้ครับเพราะว่าก่อนก่อนนี้ผมก็คือฝึกทหารอยู่ครับผมก็เลย ก็เปลี่ยนชีวิตมากๆครับ
โอ้แต่ก็โอนะพูดถึงนะมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนนะครับที่เขาฝันว่าอยากจะมาถึงตรงจุดนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ แบบเข้ามาแล้วครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แบบต้องดีใจด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยเชียร์เป็นแรงใจอีกแรงใจแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาจังหวัดพิษณุโลกนี่ต้องมาเยี่ยมแฟนคลับของ Happy Time พิษณุโลกด้วยหรือเปล่า
อ๋อแน่นอนครับผม
<laughs> ได้ได้เผื่อว่ามีโอกาสมาเที่ยวเนาะ
<laughs> ได้เลยครับอยากไปมากครับ
ก็ได้แวะมามามาเที่ยวที่ Happy Time ด้วยจะได้แบบโปรโมทให้ด้วยอ่า ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอ่าทั้งสองท่านเลยนะครับฝาก Single และฝากงานเพลงกับคุณผู้ฟังเลยครับ
ครับก็
ครับผม
สำหรับบีมก็อยากตอนนี้สามารถโหลดลิงโทนแล้วก็เสียงรอสายได้แล้วนะครับ ที่ โทรสอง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 แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของพวกเราทั้งสิบสองคนแล้วก็ของบีมกับพี่เทมนะครับ
ครับ
ผม
อันนี้เฉพาะระบบ True Move แล้วก็ True Move S ครับผมต่อมาก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราเต็มๆได้แล้วนะครับที่ระบบ iTunes Store หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
ครับ
แล้วก็สามารถติดตามผลงานแล้วก็กิจกรรมของบีมได้ที่ทาง ไอ จี แล้วก็ Twitter นะครับเป็น บีม underscore เอ เอฟ สิบ ครับผมแล้วก็ส่วนของพี่เทมก็เป็น เทม underscore เอ เอฟ สิบ ครับผม แล้วก็ในอัลบั้มนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับที่
ได้เลย
เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณ Official Facebook Fanpage ครับผม
ก็จะมี เอ็ม เอ็ม วี ครบเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ก็ใน เอ็ม วี ของบีมก็สามารถ ประมาณเร็วๆนี้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับสามารถดูได้ทาง YouTube ครับผมแล้วก็ส่วนของพี่เทมก็น่าจะเป็นวันสองวันนี้ก็ จะได้รับชมกันแล้วแน่นอนครับผม
ครับผม
โอเค ถ้าไงก็ต้องฝากแฟนคลับแฟนเพจนะครับของ Happy Time พิษณุโลกเป็นกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์ส่งใจให้นะครับทั้งคู่ประสบความสำเร็จด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอแทรกอีกนิดนึงนะครับผม
ขอ
ได้ครับ
ขอผมขอเอ่อขอเอ่อพูดพูดถึงเรื่องเอ่ออัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณนะครับ
อ๋อได้ครับ
คือสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับที่สาขาทุกสาขาของ บี ทู เอส ทั่วประเทศครับผม
ครับผม ได้เลยได้เลย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมี ซี ดี รวมของทุกคน เพลงทุกคน แล้วก็เอ่อ ดี วี ดี เอ็ม วี ของทุกคนนะครับ บวก photobook คู่จิ้น แล้วก็ปลอกหมอนครับ ซึ่งมีรูปพวกเรา AF10 อยู่ครับผม
ได้เลยโปรโมทอัปเดตกันเรียบร้อยนะครับสำหรับติดตามรายละเอียดกันได้ใช่ไหมครับในเอ่อ
ครับผม
YouTube ใช่ไหมครับ
ในใน Facebook ครับผม
ในใน Facebook นะครับ .com แล้วก็ True Fantasy ก็ติดตามได้
true true music dot com ครับผม
True Music อ่าโอเคครับได้ครับก็จะได้ติดตามกันต่อนะครับก็บอกส่งข่าวต่อสำหรับแฟนคลับแฟนเพจด้วยนะครับฝากไว้สำหรับศิลปินทั้งสองคนนี้ด้วยบีมนะครับกับเทนวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงของเขาเต็มๆเลยดีกว่านะครับกับบีมกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เราฟังกันไปแล้วสำหรับงานจากเทมนะครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับ